อรุณสวัสดิ์ครับ เช้านี้ ก็มาเจอกันค่อนข้างมืดนิดนึงนะครับ ขอแบ่งปันวันนี้ตั้งชื่อเรื่องว่า ไม่ได้ดั่งใจที่ ใครๆต้องเรียนรู้ จะชื่อเรื่องยาวเหมือนเดิมนิดนึงแล้วกันนะครับ มันเป็นคำที่ คุ้นเคย คำว่าไม่ได้ดั่งใจ มันเหมือนกับคำประชดประชัน คำบ่น คำ กระแสะหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ความหมาย ก็ตรงไปตรงมา คือไม่ได้ดั่งใจ แต่ที่เอาคำว่ามาขยายความว่าที่ใครๆต้องเรียนรู้เนี่ย เพราะหลายคนยังไม่ได้เรียนรู้ว่า ไอ้สิ่งที่เราไม่ได้ดั่งใจนั้นน่ะ เราต้องทำความเข้าใจกับมัน เรียนรู้กับมัน ให้มากขึ้น เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะ ตกอยู่ในช่วงที่ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ ทุกเรื่องเลยตั้งแต่รอบตัวตั้งแต่เราตื่น อย่างที่พูดบ่อยๆตื่นขึ้นมา อะไรมันจะมีความสุขเท่ากับการที่ไม่เจ็บไม่ป่วย ลุกขึ้นนั่งข้างเตียง หรืออาจจะไม่เป็นเตียงอาจจะเป็นพื้นแต่ลุกขึ้นได้ยืนได้เปิดตาได้ นะครับ อันนั้นจริงๆมันก็มีความสุขพอแล้วแต่บางคนก็อาจจะพูดว่า แหมตื่นขึ้นมาอากาศไม่ดีเลยตื่นขึ้นมาฝนตกออกไปทำงานไม่ได้ตื่นขึ้นมา แอร์อาจจะไม่เย็นเท่าไหร่ บางทีหลายคนที่ตื่นขึ้นมาบ่นแต่เช้า มันก็คือความไม่ได้ดั่งใจ อันนี้เป็นเรื่องแบบคิดง่ายๆแต่ผมเน้นย้ำนะคนเราที่ได้ตื่นขึ้นมาตอนเช้า ได้ลุกได้ ถ้ามีแขนมีขาดียืนได้ทำอะไรได้อันนั้นคือความสุดยอดแล้ว แล้วยิ่งถ้าออกมาวิ่งออกกำลังกายได้เหมือนที่ผมทำตอนนี้เนี่ยจริงๆก็น่าจะขอบคุณ ธรรมชาติขอบคุณตัวเองอย่างมากที่เราดูแลตัวเองมาดีพอสมควรที่ทำให้วันนี้ไม่ว่าเราจะมีอายุอานามเท่าไหร่เราก็ยังพอออกกำลังกายได้ แต่ในทางกลับกันผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะฮะที่ไม่น่ารักชอบบ่นนู่นบ่นนี่ เป็นบ้างแต่พอรู้สึกตัว ก็ต้องเตือนกับตัวเองว่า อะไรที่มันเกิดขึ้นมารอบตัวเราเนี่ยบางทีมันก็ดีอยู่แล้วนะมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา ไม่แค่เรื่องตื่น เรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องเจอผู้คนยิ่งไปกันใหญ่ปัจจัย ที่เราอยู่คนเดียวก็เรื่องหนึ่งนะถ้าคิดให้ดีเนี่ยการอยู่คนเดียวเนี่ยถ้าเราคิดได้เราจะรู้ว่า บางทีเราก็ไม่ได้ดั่งใจมากมาย นะร่างกายไม่เป็นใจอย่างที่บอกเป็นหวัดบ้างเดี๋ยวหายเดี๋ยวไอ ไอนั่นเดี๋ยวก็ปวดนี่นะครับนี่คือร่างกาย คราวนี้ไม่ใช่เรื่องแค่ร่างกายอย่างเดียวเรื่องความคิดบางทีแค่เสพโซเชียลเฉยๆเนี่ย ดูข่าวที่เรารู้สึกไม่เห็นด้วยคัดค้าน นะเราก็รู้สึกไม่พอ หรือยิ่งบางข่าวเนี่ยที่เรามีความรู้สึกว่ามันเลวร้ายทำไมอย่างข่าวฆาตกรรมข่าวยาเสพติดหรืออะไรที่มันไม่ค่อยดีเราก็จะคิดโกรธเคือง กับ ฆาตกรหรือกับบุคคลที่ทำหลายคนนะแค่เราอยู่คนเดียวเนี่ยคิดดูเราก็ไม่ได้ดั่งใจ ในความทุกข์แล้วอย่างที่เคยพูดบ่อยๆว่าความทุกข์เกิดจากร่างกายและจิตใจ เอาว่าเราอยู่คนเดียวเราก็มีความทุกข์แน่ๆอยู่แล้ว และยิ่งถ้าเราไปอยู่กับคนอื่นนะ คำว่าคนอื่นผมให้ภาพรวมเลยแล้วกันอื่นใกล้กับอื่นไกลแล้วกันอื่นใกล้ก็คือคนในครอบครัวอาจจะเป็นสามีภรรยาลูกเต้าพ่อแม่พี่น้องที่ใกล้ตัวเรา อื่นไกลก็อาจจะเป็นคนที่ทำงานสังคมโซเชียลหรืออะไรอื่นๆที่เราต้องไปพบเจอ นั่นก็เป็นปัจจัยที่เรา ก็ชอบบ่นกันเราไปเจอคนนั้นเอ๊ะทำไมคนนั้นไม่เป็นแบบนี้ทำไมคนนี้ไม่เป็นแบบนั้นทำไมถึงไม่ทำแบบแพทเทิร์นที่ เราคิดว่ามันสมควร หรือทำไมคนนี้ แอคจังเลยรู้ไปหมดรู้ทุกอย่าง เขาเรียกว่ารู้หมดแต่ทำไม่ได้สักอย่าง หรือทำไมคนนี้ มีความ วิตกกังวลตลอดเวลาจุกจิกจู้จี้มันทำให้คนรอบตัววุ่นวายไปหมด หรือทำไมบางคน มีความรู้สึกเรารู้สึกว่าเห็นแก่ตัว รู้สึกว่ามีความทุกข์ของตัวเองมันยิ่งใหญ่ความทุกข์ของคนอื่นมันเล็กน้อย หรืออะไรอีกมากมายที่เราต้องไปพบเจอแล้วเราก็จะไปตั้งข้อคิดเห็นว่าเอ๊ะทำไมเขาเป็นอย่างนั้นมันก็คือไม่ได้ดั่งใจที่ผมบอกแต่ถ้าเราคิดทบทวนดีๆย้อนกลับมาดูตัวเองเราก็ไม่ได้ดีไปกว่าใคร เราก็ เอาไม่ต้องไกลอย่างผมเองนะถ้าคิดดีๆเนี่ยเอา ข้อตำหนิตัวเองเนี่ยมันก็คงมีปัญหาว่า ฉะนั้นแล้ววันหนึ่งที่เรารู้สึกไม่ได้ดั่งใจคนอื่น ให้เราคิดย้อนกลับมาว่าเอ๊ะจริงๆเราก็ไม่ได้ดีไปกว่าใครแค่แต่ละคนมีจุด ดำบนผ้าขาว ที่แตกต่างกันหรือก้อนอิฐเรียง ไม่ดีบนอิฐเป็นพันก้อนที่ผมชอบพูดชอบเล่าตลอดเลย ฉะนั้นเราแค่มองพยายามสมมติว่าเราไม่ได้ดั่งใจใครเราก็แค่มองเขา ว่าอ๋อเขาเป็นแบบนี้เอ้ยอาจจะไม่ดีนะเท่าไหร่ แต่เราก็ไม่ใช่ดีไปกว่า หรือเราพยายามมองในจุดที่ดีของเขาในมุมที่ดี ก็เชื่อว่าหลายคนจะเป็นผ้าขาวผืนใหญ่แล้วมีจุดดำๆอาจจะ 1 จุด 2 จุด 3 จุด มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ฉะนั้นและไอ้ความไม่ได้ดั่งใจที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะมือของใจเราเอง บางทีเราไม่ต้องไปโทษคนอื่นว่าคนนู้นทำอย่างนี้คนนี้ทำอย่างนั้น อากาศเป็นอย่างนี้หรือสภาพแวดล้อมที่ทำให้เราไม่ได้ดั่งใจ เพราะว่าถ้าเราคิดไม่ได้ อรุณสวัสดิ์ค่ะ เช้านี้ก็มาเจอกันค่อนข้างมืดนิดนึงนะครับ อ่ะ ขอแบ่งปันวันนี้ตั้งชื่อเรื่องว่า ไม่ได้ดั่งใจที่ใครๆต้องเรียนรู้ จากชื่อเรื่องยาวเหมือนเดิมนิดนึงแล้วกันนะครับ มันเป็นคำที่คุ้นเคย คำว่าไม่ได้ดั่งใจ มันเหมือนกับคำประชดประชัน คำบ่น คำกระแสะหรืออะไรก็แล้วแต่